คลิปนี้ในฐานะเป็นพ่อแม่เหมือนกันนะ ฝากคำคำเนี้ยไปถึงลอยลมไปยังไงก็ได้ไปถึงพ่อแม่ของอีตะแวน สิ่งที่พวกคุณทำกับลูกคุณเนี่ยแล้วคุณมาเรียกร้องความยุติธรรมมาเรียกร้องความช่วยเหลือจากสังคมอ่ะมันช้าไปไหม
นี่ฮะพี่สาวคนนี้พูดถูกใจจริง นะเขาฝากถึงพ่อแม่ตะวันหน่อยว่าพวกพ่อแม่เธอนั่นแหละเป็นคนที่ทำร้ายลูกสาว เป็นคนที่ไม่เคยห้ามลูกสาว มาตั้งแต่ต้นแทนที่จะห้ามลูกสาวมาตั้งแต่ต้นแต่ไม่เคยห้าม นะแถมยังสนับสนุนแถมยังอะไรนะเธออย่ามาโทษสังคมเลยนะเธออย่ามาโทษศาลนะเธออย่ามาโทษอะไรก็แล้วแต่นะ พวกเธอนั่นแหละกำลังได้รับผลกรรมของพวกเธอเองมันกำลังย้อนมานะครับเป็นเขาเรียกว่า <coughs> เป็นผลกรรมที่เขาย้อนเข้ามาทิ่มแทงตัวของ เธอเอง นะ นะครับอย่ามาโทษศาลอย่ามาโทษสังคมอย่ามาโทษอะไรเลยนะครับ นะพวกเธอนั่นแหละนะทำสิ่งที่ สังคม ทำสิ่งที่ตัวเองทั้งนั้น นะ จะไม่เคยห้ามไม่เคยอะไรแทนที่จะห้ามปรามตั้งแต่แรกแทนที่จะนะอะไรกลับไม่ส่งเสริมกันนะส่งเสริมกัน คราวที่แล้วพ่อแม่ตะวันเนี่ยนะบอกส่งเสริมเองนะฮะว่าลูกทำเนี่ยเพื่อสังคม แต่มาคราวนี้นะขอเถอะว่างั้นไปขอศาลเถอะ <coughs> บอกนะโอ้ช่วยนะเห็นใจกันเถอะว่างั้น นะครับแทนที่จะไปขอลูกสาวตัวเองว่าให้กินข้าวเถอะ นะ ต้องไอ้นี่จริงๆนะครับต้องคนไอ้นี่จริงๆนะแอดมินว่า ต้องคนที่แบบใจร้ายจริงๆนะ ทำไมถึงไม่ขอลูกสาวตัวเองว่าให้กินข้าวก็ไม่เข้าใจ ก็ขอให้กินข้าวก็จบแล้ว ทำไมต้องมาขอศาลบอกโอ้ศาลปล่อยเถอะศาลขอความยุติธรรมเถอะ นะจะไม่ให้ลูกค้านพูดการเมืองแล้วพี่แกบอกเลย ตะวันไม่ได้พูดเรื่องการเมืองตะวันเธอมาพูดเรื่องสถาบันอย่างเดียวเลย ตะวันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลย ตะวันมายุ่งแต่แก้112มาทำโพขบวนเสด็จเดือดร้อนประชาชนไหมนี่มันการเมืองตรงไหนอ่ะ ต้องไปบอกตะวันให้เลิกพูดเรื่องการเมืองเลิกยุ่งเรื่อง สถาบันนู่นถึงจะถูกต้องใช่ไหม แต่นี่ตะวันนี่พูดแต่เรื่องสถาบันเลยไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเลยนี่พ่อนี่ก็ เนี่ยเห็นไหมเข้าใจผิดอีกแล้วเห็นไหม นะถ้าพูดเรื่องการเมืองก็ต้องพูดเรื่องการเมืองสิอันนี้มันพูดเรื่องแต่สถาบันเนี่ย มุ่งแต่ล้มสถาบันเนี่ย มุ่งแต่จ้องแต่จะคนเท่ากันอยู่นั่นน่ะ นะอยากจะต้องแต่คนเท่ากันบีบแตรไล่ขบวนเสด็จอย่างเงี้ยไล่ขบวนเสด็จอย่างเงี้ยมันการเมืองตรงไหนอะ ถ้าการเมืองก็เป็นบีบแตรไล่พวกนักการเมืองนู่น อันนี้คือมาบีบแตรไล่พระเทพไง แล้วบอกโอ้จะให้ลูกไปตั้งใจเรียนให้จบโธ่ คิดว่าตะวันมันจะอันนี้เหรอคิดว่าตะวันมันจะยอมเหรอฉะนั้นพ่อไม่ต้องมาขอโทษพ่อไม่ต้องมาขอความเห็นใจรับกรรมที่ลูกตัวเองรับกรรมที่ตัวเองก่อไว้ก็แล้วกัน นะ นะครับพี่สาวคนนี้ก็ว่าอย่างนั้น โอ้พูดโดนใจมากเลย นะอีตะวันนี้ไม่ได้พูดการเมืองเลยพูดสถาบันล้วนๆเลย นะฮะมีแต่จ้องโค่นล้มสถาบันอย่างเดียวเลยขนาดศาลบอกว่าเอ้ยอย่านี่นะยังไม่หยุด เป็นเบี้ยล่างให้เขาให้นักการเมืองไอ้พวกนี้ก็โจมตีทางโซเชียลไอ้พวกนั้นก็เล่นทางสภาเห็นไหม มันเป็นเบี้ยมันเป็นอะไรกันแล้วสุดท้ายพวกมันก็ไม่สนใจ มันก็ตัดหาง ไอ้พวกนักการเมืองก็ตัดหางปล่อยวัด มึงจะอะไรก็เรื่องของมึงละทุนนี้กูไม่สนใจละ ฮะ มึงจะเคลื่อนไหวการเมืองอะไรมึงเอาเลยเคลื่อนไหวสถาบันมึงเอาเลยเดี๋ยวกูเคลื่อนไหวสภาพอสภา เคลื่อนไหว นะกูก็ตัดหางปล่อยวัดมึงอย่างเงี้ย นะดูไว้นะไอ้พวกด้อมส้มทั้งหลายเนี่ยนะสันดานนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ นะครับ พอถึงเวลาเขาก็ตัดหางปล่อยวัดนะ ดูไว้นะ สู้เพื่อนักการเมืองมากอ่ะเป็นไงสุดท้ายเขาตัดหางปล่อยวัดนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ